ครับ ผมอยู่หนองพอกครับพี่ว่าไงครับ เอาไอ้ไม่ได้โทรหา รายการก่อนนะฮะ ครับได้โทรหาเขาไหมไม่ใช่ผมไม่โทรหา อ๋อ ครับ อัยการเขาคุยกันเองทีนี้เดี๋ยวเขาจะนัดซ้อม นะ
แม่นเหมือนเรามองในน้ำไหลออกมันของเขานี่น้ำซึมมันนั่น
อืม
บ่มาเป็นว่ามันรถใช้บ้านไหน ว่าสิดักจอยางอยู่
อืมดีดี
มันก็ย้อนมัน บ่มาเป็น
ครับ ครับ ดีแล้วดีแล้ว ก็ก่อนถึงวันนะครับพี่ ก่อนถึงวันที่ไปได้ครับพี่ได้ครับ ได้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  ครับทีนี้เนี่ยนะฮะโครงการนี้เนี่ย เป็นโครงการอะไรทราบไหมครับ
โครงการ
เป็นโครงการอะไรครับ
โครงการของ
ลำห้วยทรายของกรมทรัพยากรน้ำครับ
เป็นของกรมทรัพยากรน้ำภาค 4ขอนแก่นดำเนินการใช่ไหมครับเขาดำเนินการโดยผ่านอบตผ่านอะไรไหมไม่ผ่านนะ
ไม่ผ่านครับ
เขาดำเนินการเองเลยใช่ไหมครับ ทราบไหมครับว่า ชื่อห้วยตรงนี้ชื่ออะไรนะ
ลำห้วยทรายครับ
ลำห้วยทรายนะครับลำห้วยทรายน้ำไหลมาจากไหนครับ
ไหลมาจาก
มาจาก
ไกลนะครับมาจาก
ครับจากไหนครับ
ยังก่อนเคียนข้างคาเคียน
ครับเขื่อนนาคำพาแล้วผ่านมาหลายตำบลผ่านหลายหมู่บ้านใช่ไหมครับ
เขา
ทีนี้เนี่ย งบตรงนี้ท่านทราบไหมครับว่าเท่าไหร่งบเงินเท่าไหร่
ก็บ่ทราบบันไดครับแต่ว่าก็ได้ยินทางกรมทรัพยากรน้ำที่บอกว่า15 ล้านครับ
15 ล้านเริ่มดำเนินการตั้งแต่วันที่เท่าไหร่ของเดือนไหนครับ
เริ่มโครงการเดือน 2 เดือนมั้ง
เดือนมีนาหรือมั้งครับ
วันช่วงเดือนมีนาช่วงเดือนมีนาเนี่ยได้มีการประชาคมชาวบ้านอะไรยังไงบ้างครับก่อนที่จะมีการดำเนินการ
ก่อนสิลงนี่บ่ได้ประชาครับแต่ว่าก่อน
ไม่ให้ชาวบ้านรับรู้อะไร
ก่อนสิทำโครงการนี่มีการประชาคมกันอยู่ครับ
ครับว่าเราเดือดร้อนตรงนี้เราอยากได้ตรงนี้ จริงๆเราอยากได้การทำลักษณะอย่างนี้อยากได้เพื่ออะไรครับเพราะอะไร
เพื่อเกษตรทำการเกษตรทำการ
ทำนา
จะได้แก้ไขปัญหาภัยแล้ง
ครับ
อย่างนั้นใช่ไหมครับ
ภัยแล้ง
แล้วเกี่ยวกับเวลาหน้าน้ำหลากเนี่ยตรงนี้มีประโยชน์อะไรบ้างไหมครับ
น้ำหลากนี่ก็ว่าน้ำหลากก็เสียหายแล้วครับ
คันขาเฮ็ดดีๆธรรมดาแล้วก็ต้องมีได้ประโยชน์
ครับทีนี้ผม
บ่ดีเฮ็ดแบบสภาพแบบนี้ คิดว่าต้องสิเพิ่มความเสียหายขึ้นอีกมากมายเลยครับ
ครับ การก่อสร้างแล้วเสร็จช่วงไหนครับเนี่ย
ก็คงประมาณ
2 อาทิตย์มั้ง2 อาทิตย์ที่แล้วมานี่แม่นบ่
เดือนเมษายนนี่แหละครับประมาณสิ้นเดือนเมษา
สิ้นเดือนเมษา
ต้นเดือนนี้
เพราะว่าเขาไม่ให้
ต้นเดือน
ได้ตรวจสอบอะไรเลยก็ไม่ค่อยนี่เท่าไหร่
ต้นเดือนพฤษภาเนี่ย สงสัย
ประมาณนี้แหละประมาณ
ทราบไหมครับว่าใครเป็นผู้รับจ้างครับ
ผู้รับจ้าง
อยากฝากหนังสือได้บ่
ในสีไทยบ่
ผู้รับจ้างก็คือผู้รับเหมานั่นแหละผู้เดียว
ครับ
แต่คนตรวจสอบบ่รู้
คนตรวจสอบคนที่มา
เรายังไม่ทราบว่าบริษัทที่รับเหมารับจ้างเป็นใครใช่ไหมฮะ
ครับก็มีพ่อใหญ่ บริษัท
บริษัทสีไทยครับ
อันนั้น
บริษัทอะไร
โชคอนันต์นี่เลย
ใช่ทรัพย์อนันต์ไหม
ครับครับทรัพย์
อนันต์ครับผมเรียนถามนี้ครับว่า ในขณะที่การก่อสร้างแล้วเสร็จแล้วพวกเรามาดูเมื่อประมาณ2 อาทิตย์ที่ผ่านมาเนี่ยนะครับความเสียหายตอนนี้เกิดขึ้นมีอะไรบ้างครับ
ก็รอยแตกร้าวที่เกิดขึ้น
สุด
ตรงกลาง
ผนังมันทรุดอ่ะ
ตรงนี้ก็ทรุดลง
โตเห็นเลยหลังผนังมันทรุด
ประมาณ เท่าไหร่30แล้วถึง50แล้ว
ที่ฝนตกแหละที่มีน้ำมาแหละแต่ก่อนก็ยังไม่ทรุดเท่าไหร่แต่ก่อนมันยังแห้งอยู่ไม่มีน้ำ
รอยแตก
พอมีน้ำฝนตกมามันจะ
แตก
ทรุดตัวลงเลย
หมดทั้งฝายเลยลำฝาย
เราเริ่มเห็นการทรุดแต่เมื่อไหร่ฮะ
ก็เริ่มประมาณ
วันก่อนนี้ครับวัน 2-3 วันคืนหลังเนี่ย
เป็นไงฮะมันเป็นไง
มัน วันก่อนมันยังดีๆอยู่แล้ว วันหลังๆมาดูวัน 2-3 วันคืนหลังเนี่ยดูหลังมันทรุดร้าวลงเลยแตกทรุดร้าวลง
สถานที่เรามาอยู่ในขณะนี้เป็นเขาเรียกว่า
ลำห้วยทราย
ลำห้วยทรายตั้งอยู่ที่บ้านหมู่บ้านอะไรฮะ บ้านหนองว่าหมู่ที่ บ้านโชคอำนวยหมู่ที่10
ครับ
ตำบลอะไรครับ
ตำบลกกโพ
ตำบลกกโพอำเภอหนองพอกจังหวัดร้อยเอ็ดนะครับ
นี่
โอ้ยก็ซี่หูใหญ่ๆดอก ซี่หูใหญ่ๆ
เดี๋ยวซี่น้ำนะครับ ซี่น้ำนะนี่แหละครับมันแตก
เรียกร้องให้มันสมบูรณ์แบบ
ปีเดียว
ยังไม่ได้ไปต่อสู้ยังได้ไม่เห็นแล้วก็แล้วเนี่ย
น้ำอยู่นี่มันซึม
เรียกร้องให้สมบูรณ์แบบให้มัน
น้ำว่าน้ำที่มันดันออกพุ่นมันมาจากพุ่น
พี่เอาอัน
มันดันมา
พี่ลงไปพี่บ่ได้
แต่รายงานบอกว่าข้างล่าง
แต่ว่า
ที่ได้เลย
บริเวณ slope มันรั่วใช่ไหมครับ
น้ำมันดันมาจากโน่นนะครับ
มันรั่วแล้วเริ่มรั่วแล้วเนี่ย
นี่มันดันขึ้นมาเนี่ย
นี่ที่หนึ่ง
น้ำรั่วออกมาใช่ไหมครับ
รั่วออกมาเลยไหลให้เห็นเลย
หมายว่าถ้าน้ำหลากมากกว่านี้จะพังเลย
พังเลยครับ
น่าจะพัง
ล้นก็พังเลยถ้าล้น
โอ้ไหลเลยเนาะ
ไหลแหละไหลยาว
ไหลยาวๆนี่ครับ
เมื่อว่าไหลเลยเดี๋ยวมันเป็นไงเป็นติดเกียวนี่เลี้ยงทำ
มันเริ่มไหลมันเริ่มแห้งแล้วเนี่ย
เริ่มไหลแห้งเรื่อยๆเลย ยาวๆเลยน้ำ
ไปทั้งขึ้นเพราะว่ามันเปอร์เซ็นต์มันออกแล้ว เขาบอกเขาหลายครั้งเขาบอกมา เขาก็ว่าเสียนใหญ่เนี่ยกับมันมีปัญหา
มีเวลาหรอก
เอาซี่แน่นี่ซี่แน่นี่
สุดเนี่ยได้ใจกลางเลยส่วนเนี่ย
อันตรายแค่เล่าสามคน
อย่าไปเสียแล้วมันสิสุดเนี่ย
นี่มันสุดแล้วนี่ สุดลงไปเลยเดี๋ยวก็พังแล้วเนี่ย
สุดลงไปแดง
เดี๋ยวก็พังแล้ว
ยิงไก่ละฮะมันดึงกัน
ขนาดน้ำยังไม่เลยล้นนะเนี่ยถ้าเพียน้ำล้นจะทำยังไง พัง
อย่าไปออกรายการเนอะ
บ่บวงสรวงบ่สร้าง เฮ็ดบ่ดี เฮ็ดบ่ดีแล้ว
ถ่ายไว้ละถ่ายไว้ละ ความนั่น ความกันขึ้นมันเลย
ตรงนี้เม็ด50
ปากไอ้เก่าสันหลังไปนี่
บ่แม่น้ำที่ซึมมันดันมาจากพุ่นก่อนเพราะว่าข้านแรก
ห่วยนี่คือคนจังซั่นบัดนี้เขาสิถมสันขึ้นมาไหม แต่ว่าถมสันขึ้นมา ครับเขาก็อัดลักษณะคือได้ระดับแล้วจังอัดหลัง
ก็ได้
คือว่าเขาว่าหาน้ำมาฝนตกไปก่อนครับคือว่าง่ายว่าน้ำที่ขึ้น